สวัสดีค่ะ พบกันในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่อง การจำแนกสัตว์ โดยใช้ลักษณะบางลักษณะเป็นเกณฑ์ โดยนางสาววิชิตาด่านปรีดา ครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนวัดหนองใหญ่ สำนักงานเขตสายไหม กรุงเทพมหานคร เมื่อนักเรียนเรียนจบเรื่องนี้แล้ว นักเรียนจะสามารถจำแนกสัตว์ออกเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง โดยใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ โดยใช้ข้อมูลที่รวบรวมได้ เด็กๆทราบไหมคะว่าในโลกของเรามีสัตว์อาศัยอยู่เป็นล้านๆชนิด นักวิทยาศาสตร์ได้จัดจำแนกสัตว์เป็นกลุ่มต่างๆ โดยพิจารณาโครงร่างแข็งภายนอก และภายในที่แตกต่างกัน จึงจัดจำแนกสัตว์ออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ โดยใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ในการจัดจำแนก หนึ่ง สัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง สัตว์ที่มีโครงร่างแข็งภายใน กระดูกสันหลังอยู่เป็นแนวยาวไปตามด้านหลังของสัตว์ กระดูกสันหลังจะต่อกันเป็นข้อๆ ยืดหยุ่นเคลื่อนไหวได้ ทำหน้าที่พยุงร่างกาย ให้เป็นรูปร่างส่วนทรงอยู่ได้ สอง สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง เป็นสัตว์ชั้นต่ำ ที่ไม่มีกระดูกเป็นแกนภายในร่างกาย บางชนิดอาจมีโครงร่างแข็งที่ไม่ใช่กระดูกอยู่ภายในลำตัว เพื่อใช้ค้ำจุนร่างกาย และบางชนิดมีเปลือกแข็งหุ้มอยู่ภายนอก เพื่อป้องกันอันตรายในการยึดกล้ามเนื้อ เราสามารถจัดจำแนกสัตว์ ออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ โดยใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ในการจัดจำแนก หนึ่ง สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังคือสัตว์ที่มีโครงกระดูกในตัวและมีกระดูกสันหลัง สอง สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังคือสัตว์ที่ไม่มีโครงกระดูกในตัวและไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์มีกระดูกสันหลังมีจำนวนมากมาย และยังจะสามารถแบ่งออกเป็นห้าประเภทนะคะ เราจะได้มาเรียนรู้ในครั้งถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ